ถังต้มน้ำร้อนไฟฟ้าที่เราจำหน่ายก็จะมีอยู่ 4 ขนาดนะคะ คือ 8.5 14 ลิตร 21 แล้วก็ 36.5 ตัวนี้นี่ก็จะมีตัว ผ้าคลุมให้นะคะที่แถมให้ แล้วก็การซื้อกลุ่มงานลักษณะนี้ลูกค้าอย่าดัดแปลงสินค้านะคะ เช่นหักปลั๊ก3ตาออก การเก็บใบรับประกันก็เป็นเรื่องจำเป็นนะคะ สามารถจะซ่อมถ้าส่งเสียสามารถจะส่งซ่อมได้ที่ศูนย์นกนางนวลทั่วประเทศ แต่ว่าต้องมีใบรับประกัน ตัวนี้จะเป็นงานถังต้มกาแฟนะคะ จะใช้ไอกาแฟคั่วบดอยู่ด้านบน แล้วก็ฝาจะเป็นฝาล็อก แล้วก็ใช้อัดความดันน้ำของน้ำขึ้นไป แล้วก็ทำกาแฟ ถ้าอย่างลูกค้าจะเอาไปใส่กาแฟโดยตรงก็คือแนะนำให้ใช้ตัวนี้ มากกว่าที่จะเอาถังต้มน้ำปกติไปใส่กาแฟมันจะทำให้ประสิทธิภาพของไม่ค่อยดีนะคะ สอบถามเพิ่มเติมขอใบเสนอราคาอีเมลได้นะคะ หรือว่ามีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ